ค่ะน้องๆเรามาต่อกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ขาดช่วงเนาะมาค่ะเราจะมารู้จักกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนกันค่ะว่าเป้าหมายนี้คืออะไรนะแล้วมาจากอะไรนะคะภาษาอังกฤษค่ะเรียกว่า Sustainable Development Goals นะคะหรือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะพี่ฟ้ามีความเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่า SDGs มาก่อนไหมคะมีใครเคยได้ยินไหมคะ มีใครเคยได้ยินไหมคะ น่าจะมีเนาะ ซึ่งเป้าหมายนี้ค่ะ เป็นเป้าหมายที่เรียกว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกเลยนะ พี่ฟ้าย้ำนะว่าของโลกไม่ใช่ของไทยนะคะ โดยเป้าหมายนี้ค่ะ จะมีไปจนถึงคศ 2030 ค่ะ เขาเนี่ยบอกไว้ว่าวาระเป้าหมายนี้ค่ะ จะมีไปถึง 2030 เลย เพื่อจะอะไร เพื่อจะเป็นทิศทางในการรักษาแล้วก็บริหารการจัดการค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างบูรณาการเห็นไหมคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เขาเน้นคำว่าบูรณาการค่ะ เพื่อสร้างสมดุลเนาะ โดยเป้าหมายนี้ค่ะ ถูกจัดขึ้นโดยองค์กรสหประชาชาติหรือที่เรียกว่า UN นั่นเองค่ะ ซึ่ง UN นะคะ ได้ทำการรับรองวาระการพัฒนานี้ว่าจะไปจนถึงปี 2573 เลยที่เขาต้องการจะบรรลุเป้าหมายนะคะ เป็นไงบ้างคะ ถ้านับจากช่วงแรกตั้งแต่ปีอะไรคะ เขาเริ่มตั้งแต่ปี 58 นะคะ ไปจนถึงปี 2573 หรือตรงนี้ค่ะ หรือตรงนี้ก็คือคศ 2030 นะคะ เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 15 ปีค่ะ ที่เขาต้องการจะบรรลุเป้าหมายนี้นะคะ ซึ่งเป้าหมายนี้ค่ะ มีด้วยกันกี่เป้าหมายคะ มีด้วยกันอยู่ 17 เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็แบ่งย่อยเป้าหมายเฉพาะเจาะจงออกเป็นกี่เป้าหมาย มีใครทราบไหมคะ 169 เป้าหมายเฉพาะเจาะจงค่ะ เอาใหม่นะคะ มี 17 เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และมี 169 เป้าหมายเฉพาะเจาะจงค่ะ โดยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนี้นะคะ เขาต้องการจะสร้างสมดุล 3 มิติค่ะ เป็นไงคะ 3 มิติน้องๆเห็นอะไรไหมคะ เห็นสิ่งที่เหมือนกันกับยุทธศาสตร์ชาติเราไหม ก็คือเขาต้องการสร้างการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งทางเศรษฐกิจ แล้วก็ทางอะไรคะ สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมให้เกิดความสมดุลนะคะ และ ทั้งหมดนี้ค่ะ ที่น้องๆเห็นวงกลมอยู่นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมี 17 ข้อ แล้วเขาต้องการจะบรรลุทั้งหมด 17 ข้อ แล้วก็มีแยกย่อยออกไปอีกเนาะ แต่ว่าพี่ฟ้าจะชวนน้องๆมาดูเฉพาะ 17 ข้อว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน 17 ข้อนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เป้าหมายที่1ค่ะ เขาต้องการขจัดความยากจน เห็นไหมคะ ข้อที่1เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับทั่วโลกขนาดไหน คือเขาเห็นความยากจนเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญ เขาเลยต้องการขจัดความยากจนค่ะ 2ค่ะ เขาต้องการยุติความหิวโหย แน่นอนว่าพอมีความยากจน คนก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินจะซื้ออาหารกิน แม้แต่อาหารยังไม่มีจะกิน เขาก็เลยต้องการจะยุติความหิวโหยค่ะ แล้วก็ต้องการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โภชนาการให้กับคนทุกช่วงวัยเลย แล้วก็3ค่ะ เขาต้องการสร้างหลักประกันให้คนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีสวัสดิการที่ดีในทุกช่วงวัย เป้าหมายที่4ค่ะ เขาต้องการสร้างหลักประกันการศึกษาที่มีคุณภาพ น้องๆจำได้ไหมคะว่าการศึกษาที่ไม่มีคุณภาพส่งผลอะไรคะ ส่งผลต่อความไม่เสมอภาคทางสังคมถูกไหมคะ ก็ส่งผลต่ออะไรอีก ส่งผลต่อความเหลื่อมล้ำ ความยากจนเป็นวงจรถูกไหมคะ เป็นวงจรไปเรื่อยๆถูกไหมคะ แล้วตรงนี้ค่ะ พอเขาจะสร้างการศึกษาที่มีคุณภาพแล้วก็จะทำให้ คนเนี่ยได้รับการสนับสนุนให้มีการเรียนรู้แบบตลอดชีวิต เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณยายนะคะ ก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตค่ะ แล้วก็เป้าหมายที่5นะคะ เขาต้องการสร้างความเท่าเทียมระหว่างเพศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสตรี เป็นเด็ก เป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคนล้วนมีความเท่าเทียมกันทางเพศค่ะ แล้วก็เป้าหมายที่6ค่ะ จะต้องมีการสร้างหลักประกันการจัดการน้ำ แล้วก็สุขอนามัยที่ยั่งยืนค่ะ สำหรับคนทุกคน เป้าหมายที่7ค่ะ เขาต้องการให้เรานะคะ สามารถเข้าถึงพลังงานสมัยใหม่ที่ยั่งยืนในราคาที่ย่อมเยานะคะ ก็คือไม่แพงจนเกินไปนั่นเอง ก็สามารถเข้าถึงพลังงานได้ แล้วก็เป้าหมายที่8ค่ะ ต้องการส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ ต้องบอกว่าเขาต้องการสร้างความต่อเนื่องด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเติบโตเฉพาะปีนี้ปีเดียว ปีหน้าไม่เติบโตแล้วไม่ใช่นะคะ ปีนี้เติบโต ปีหน้าเขาก็อยากจะให้เติบโต รักษาการเติบโตไปเรื่อยๆ หรือดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็มีการสร้างงานที่เต็มที่นะคะ มีผลิตภาพผลผลิตที่ดีนั่นเองค่ะ เป้าหมายที่9ค่ะ ก็คือต้องการ การพัฒนาอุตสาหกรรม แล้วก็ส่งเสริม innovation หรือนวัตกรรมให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เป้าหมายที่10ค่ะ ลดความไม่เสมอภาคทั้งในประเทศเองและระหว่างประเทศค่ะ เป้าหมายที่11ค่ะ ทำให้เมืองและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นะคะ มีความครอบคลุมแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ13ค่ะ เราจะต้องต่อสู้กับสภาพภูมิอากาศที่ตอนนี้เป็นไงคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีเรื่องของอะไรคะ ภัยธรรมชาติต่างๆ ก็เราจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ค่ะ เป้าหมายที่14ค่ะ เราจะต้องมีการอะไรคะ สร้างการอนุรักษ์การใช้ มหาสมุทรทะเลทรัพยากรทางทะเลที่ทำไมคะต้องอนุรักษ์เพื่อให้เขามีความยั่งยืนให้อยู่กับเราได้ไปนานๆถูกไหมคะหรืออยู่กับเราได้ตลอดไปนะคะแล้วก็เป้าหมายที่15ค่ะต้องการจะปกป้องฟื้นฟูระบบนิเวศทางบกให้ยั่งยืนนะคะแล้วก็เป้าหมายที่16ค่ะต้องการเสริมสร้างให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขค่ะ17ค่ะเราต้องการสร้างความแข็งแกร่งหรือความเข้มแข็งนะคะในการเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือระดับโลกเลยให้นำไปสู่อะไรคะสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนตามอะไรคะเป้าหมายที่ยั่งยืนหรือ SDGs นั่นเองค่ะต่อไปค่ะน้องๆคะเมื่อเรารู้เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วพี่ฟ้าจะชวนน้องๆมาดูนโยบายรัฐบาลกันค่ะนโยบายรัฐบาลนะคะเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมย้อนไปเมื่อปี 2562 ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะก็ได้หัวหน้ารัฐบาลก็ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะว่าจะมีนโยบายอะไรบ้างที่มาใช้ในการบริหารประเทศซึ่งเขาแบ่งออกเป็น2นโยบายค่ะนโยบายอย่างแรกเนี่ยเรียกว่านโยบายหลักค่ะมี12ประการแล้วก็นโยบายที่อีกอันนึงนะคะเรียกว่านโยบายเร่งด่วนซึ่งมี12เรื่องเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นค่ะนโยบายทั้งหมดเนี่ยจะมีนโยบายหลัก12ด้านและนโยบายเร่งด่วน12เรื่องนะคะมีอะไรกันบ้างและเพื่ออะไรบ้างเรามาดูกันค่ะสำหรับนโยบายหลัก12ด้านนี้นะคะเขาจะเน้นให้เป็นตัวเข็มทิศหรือเป็นทิศทางในการบริหารราชการแผ่นดินค่ะของรัฐบาลในพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใน4ปีข้างหน้า4ปีข้างหน้าก็คือจากจุดสตาร์ทนะคะคือปี62ใช่ไหมคะ ไปจนถึงปี4ปีข้างหน้าก็คือปี66ใช่ไหมคะว่าจะมีการบริหารพัฒนาประเทศเป็นยังไงบ้างด้านไหนบ้างแล้วส่วนนโยบายเร่งด่วนเนี่ยก็คือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ควรจะทำเพื่อบรรเทาปัญหาแล้วก็ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจกับประชาชนความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะคะเรามาดูกันค่ะว่า12หลัก12ด่วนเนี่ยมีอะไรบ้างพี่ฟ้าจะชอบเรียกว่า12หลัก12ด่วนนะคะว่ามีอะไรกันบ้างพี่ฟ้าจะโฟกัสให้น้องๆเนี่ยดูข้อที่1กับข้อสุดท้ายกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะสำหรับด้านหลักจะอยู่ฝั่งทางซ้ายนะคะแล้วก็ สำหรับทางด้านด่วนก็จะอยู่ทางด้านขวานะคะเรามาดูทางด้านหลักกันก่อนค่ะข้อ1น้องๆเห็นไหมคะต้องการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะส่วนข้อสุดท้ายน้องๆมาดูนะคะคือการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตนะคะแล้วก็ประพฤติมิชอบแล้วรวมถึงกระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะนี่คือข้อ12ค่ะแล้วน้องๆมาดูข้อ12ด่วนกันค่ะข้อแรกเนี่ยจะเป็นการแก้ไขปัญหาการดำรงชีวิตของประชาชนเนื่องจากประชาชนปัจจุบันเป็นยังไงคะส่วนใหญ่แล้วมีฐานะยากจนถูกไหมคะมีการอยู่ดีกินดีไหมก็ไม่ค่อยถูกไหมคะเพราะคนส่วนใหญ่เป็นคนยากจนอยู่มีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้น แล้วก็ข้อ 12 ค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะ คือการแก้ไขปัญหาอะไรคะ ภัยแล้งนะคะ ต้องบอกว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานและมีทุกปีจริงๆค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยหลายๆ ครั้งเลยก็ว่าได้ ก็เลยเป็นอะไรคะ นโยบายเร่งด่วนที่ในรัฐบาลชุดนี้นะคะ ต้องการจะเร่งแก้ไขนะคะ มาค่ะ น้องๆ คะสำหรับนโยบายรัฐบาลพี่ฟ้าไม่ได้เน้นย้ำอะไรมากนะคะ แต่พี่ฟ้าจะชวนน้องๆมาดูว่าถ้าเกิดออกข้อสอบน้องๆจะสามารถแยกแยะยังไงได้บ้างนะคะสำหรับหลักนะคะ น้องๆคิดถึงหลักนะคำว่าหลักเนี่ยคือยังไงก็ต้องเป็นยังไงก็ต้องยังไงก็คือมีอยู่เป็น standard เป็นพื้นฐานที่คนไทยควรที่จะทำควรที่จะมีแต่ด่วนเนี่ยคำว่าด่วนนะคะก็คือรีบแก้ไขเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ควรจะมีการปรับปรุงเป็นสิ่งที่ต้องเร่งทำลดผลกระทบให้ได้มากที่สุด โอเคไหมคะเป็นแบบมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างเร่งด่วนนี่คือด่วนน้องๆมาดูหลักกันก่อนนะคะหลักแน่นอนว่าไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเราจะต้องเชิดชูบูชาใครคะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เห็นไหมเป็นหลัก2ค่ะความมั่นคงความปลอดภัยยังไงก็ต้องมีความปลอดภัยของประเทศอยู่แล้วถูกไหมคะนี่เลยเป็นหลัก3ค่ะศาสนาจะต้องถูกทำนุบำรุงน้องๆเริ่มเห็นอะไรไหมคะเริ่มเห็นแพทเทิร์นของนโยบายหลักเนาะคือจะต้องมีตลอดไม่ว่ายุคสมัยไหนจะเปลี่ยนแปลงไป4ค่ะ ไทยเนี่ยจะต้องมีบทบาทในเวทีโลกอันนี้คือเราอยากจะสร้างความเป็นเวทีโลกให้กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานอันนี้ก็เลยถูกเป็นข้อที่4ค่ะข้อ5นะคะก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของไทยแน่นอนเราอยากจะให้ไทยเนี่ยสามารถแข่งขันได้ก็เลยเป็นหลักค่ะ6คือพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็กระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคจะไม่แออัดอยู่แค่ในเมืองเท่านั้นจะเริ่มมีการกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นหลักเลยที่ในการพัฒนาประเทศที่เราอยากจะทำนะคะก็คือรัฐบาลชุดนี้อยากจะทำ7ค่ะคือการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากเลยก็คือให้ฐานรากของเราเนี่ยอยู่ดีกินดีนะตรงนี้นะคะเศรษฐกิจฐานรากข้อ8ค่ะเห็นไหมคะมีการปฏิรูปการเรียนรู้ให้คนทุกคนสามารถพัฒนาศักยภาพในทุกช่วงวัยเลยอันนี้ก็คือเป็นหลักค่ะ9สาธารณสุขมีความเสมอภาคกันทุกคนสามารถเข้าถึงได้10ค่ะการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเนี่ยค่ะพอเป็นความยั่งยืนมันเลยเป็นหลักที่จะทำให้เราเนี่ยต้องทำตลอดแล้วก็เป็นการฟื้นฟูเพื่อให้เศรษฐกิจเพื่อให้สิ่งแวดล้อมอะค่ะอยู่กับเราอย่างยั่งยืนและ11ค่ะการปฏิรูปบริหารจัดการภาครัฐจะต้องมีการปฏิรูปซึ่งการปฏิรูปจะต้องอาศัยเวลาค่ะในการปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการภาครัฐอันนี้ก็เลยเป็นหลักนะคะ12ค่ะคือการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแน่นอนค่ะว่าเป็นนโยบายหลักที่เราจำเป็นจะต้องทำให้ได้นะต่อมาค่ะเรามาดูฝั่งด่วนฝั่งด่วนนี่คือเร่งแก้ไขเป็นอะไรที่รอไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องเร่งทำลดผลกระทบนะคะมาดูกันข้อแรกเนี่ยแก้ไขการดำรงชีวิตเห็นคำว่าแก้ไขไหมคะแก้ไขก็คือต้องเร่งทำเนาะ2ค่ะการปรับปรุงน้องๆเห็นไหมปรับปรุง การพัฒนาคุณภาพชีวิตก็เลยต้องเร่งทำข้อ 3 ค่ะ มาตรการเศรษฐกิจเพื่อรองรับอะไรคะ ความผันผวน น้องๆเห็นคำนี้ไหมคะ ความผันผวนคือมีการเปลี่ยนแปลงของโลกแล้ว เราจะต้องอะไรคะ หามาตรการมารองรับให้ได้นะคะ แล้วก็ 4 ค่ะ ช่วยเหลือเกษตรกร แน่นอนเกษตรกรพอเขาเกิดปัญหา เราต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือค่ะ นี่คือช่วยเหลือเกษตรกร 5 ค่ะ คือการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับแรงงาน เร่งด่วนไหมคะ พัฒนานวัตกรรม เห็นไหมคะ เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นเราจะต้องเร่งทำนะคะ 6 ค่ะ การวางรากฐานเศรษฐกิจไปสู่อนาคต นี่ค่ะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น นี่ก็คือเป็นนโยบายด่วนเหมือนกันค่ะ 7 ค่ะ การเตรียม น้องๆเห็นไหมคะ เตรียมคนไทยไปสู่คนศตวรรษที่ 21 อันนี้ก็ต้องเร่งทำค่ะ ข้อ 8 ค่ะ การแก้ไขปัญหาทุจริต น้องๆเห็นไหมคะ ข้อ 8 ตรงด่วนกับข้อ 12 ตรงหลักต่างกันนะ ตรงนี้คือแก้ไข แต่ตรงนี้คือป้องกันต้องเป็นหลักถูกไหมคะ แต่แก้ไขเนี่ยคือเราต้องเร่งแก้ไขและ เพราะว่ามีความประพฤติมิชอบเกิดขึ้นในวงการราชการ เราต้องเร่งแก้ไข ข้อ 9 ค่ะ ปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเร่งแก้ไขนะคะ แล้วก็เรื่องของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะต้องเร่งเข้าไปแก้ไขเพื่อให้เกิดความสงบสุขค่ะ ข้อ 10 นะคะ คือการพัฒนาระบบการให้บริการประชาชน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะต้องเร่งทำ คืองานบริการนะคะ เป็นงานที่จะทำให้ประชาชนเกิดความสะดวกในการเข้ามาใช้บริการมากยิ่งขึ้น และข้อ 11 ค่ะ การสนับสนุนการศึกษาให้มีการรับฟังกันและแก้ไขน้องๆเห็นไหมคะ แก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็สุดท้ายค่ะ การเร่งแก้ไขภัยแล้ง น้องๆจะเห็นได้ว่า อ๋อ ด่วนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับไว การแก้ไขที่จะต้องเร่งด่วนที่จะต้องเข้าไปทำ เห็นไหมคะ มันจะต่างกับคำว่าหลักเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ กับนโยบายของรัฐบาลของประเทศไทยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของแผนและนโยบายที่สำคัญที่น้องๆควรรู้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยข้อสอบกันเลยค่ะ